สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พาลูกค้ามาตามหาที่ดินสำหรับทำบ้านสวนเกษตรนะคะ ลูกค้าตั้งใจจะทำเป็น บ้านสวนปลูกต้นไม้เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาแบบนี้นะคะ ใช้ชีวิตใน บ้านปลายนะคะ ก็ ตรงนี้นะคะพื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเดินทางจากถนนหลักเส้นหมายเลขรังสิตนครนายกนะคะ เข้ามาประมาณหนึ่งกิโลเมตร ตรงนี้จะเป็นลักษณะเป็นโคกหนองนานะคะ มีพื้นที่ เก้าร้อยสิบเก้า ตารางวา ราคาอยู่เพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ ก็เดินทางสะดวกแล้วก็ได้วิวเขาบรรยากาศดีมีเพื่อนบ้านนะคะ ไฟฟ้าแล้วก็ประปาอยู่หน้าแปลงนะคะ หากใครที่ตามหาโคกหนองนาในพื้นที่เท่านี้นะคะ ราคาเบาๆ นัดมาดูแปลงนี้ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก ค่ะ